มองหน้ามองหน้ามองหน้า
มองหน้ากันสิ
เดี๋ยวพี่ดูหน่อย เห็น
ชนไปเมื่อกี้
ไม่โดน จินตนาการ
โป๊ะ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 
ไม่แค่นี้แค่นี้
เอาแล้ว
ให้หน่อย
แล้วโอ้
เจออะไร
นี้ก็
มือขวา ขวา
ยกหัวหลัง หัวหลัง
อย่าให้โดนนะเดี๋ยวก็ตื่นนะ
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งแสงดาวพรางกาย ส่องประกายในชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันมืดมน ที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ได้แสนดีเธอที่มอง
แคบขึ้น
135 135
ลองวิ่ง
ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่ลงดังเลย
ครับ
แม่ตัวแต่ อะไรอย่างนี้ ผ่านไป ไอ้โดนนิดนึง เล่นไหน3 2
จากชีวิตที่รักไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันมอบให้เธอเพื่อแทนคำว่ารักที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ได้แสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ
แค่หลับไป เดี๋ยวค่อยๆลืมตามามองช้าๆลืมตาขึ้นมามองช้าๆ
นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมา
ตาโตนิดหน่อยตาโตกว่านี้หน่อย
ขอบคุณที่เธอรักกัน
หนึ่งคนไว
ฉันจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องเนสแล้วก็น้องไบรท์เหรอคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
น้องนาวครับ
ไม่ใช่ อ่ะค่ะใช่
มะนาว ค่ะวันนี้เรานี่นอนกันอยู่หรือทำอะไรกันคะเนี่ย
อ๋อเป็นฉากที่
ค่ะ
เพ้อฝันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ใช่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
อ่าค่ะซึ่งวันนี้มาถ่าย
อืม
MV ชื่อเพลงว่า
เพลงแห่งหัวใจค่ะ
ค่ะเรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะทำไมต้องมีพระเอกหนุ่มขนาดหล่อขนาดนี้
อ๋อก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักค่ะเพลงนี้ก็จะเป็นความรักของคนสองคนที่รักกันมากและเนทนะคะซึ่งเป็นนางเอก
ค่ะอืม ค่ะ อ่า
MV เนี่ยก็จะคิดถึงภาพบรรยากาศเก่าๆที่มีกับพระเอก
อ๋อ อ่า
ใช่แล้วก็
ค่ะ
ภาพบรรยากาศทุกที่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยเรามองไปก็จะเห็นภาพที่เราเคยมีความสุขด้วยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
โรแมนติกมากเพลงนี้ค่ะใช่
ค่ะตามเนื้อเพลงเลยใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ
ค่ะน้องมะนาวไหมคะได้มากระทบไหล่น้องเนส
ก็ ดีใจครับมาจากเชียงใหม่เลย
อ๋อหนุ่มเหนือ
เพื่อมาหาครับหนุ่มเหนือเลย
ค่ะ
มาทำงานให้น้องโดยเฉพาะเลยครับ
อ่า
ค่ะก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็กลับเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะได้เจอตัวจริงไงบ้างคะ
น้องเขาน่ารักดีครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
<laughs> พี่เขาก็น่ารักเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะแต่หลายคนแอบโฆษณาว่าพระเอก MV ของน้องเนทนี่หล่อมากโอ้ตั้งแต่แรกละ
อืม อ๋อค่ะเนี่ยก็อย่างที่เห็นน่ารักจริงๆใช่ไหมคะพี่แจ๊คพี่แจ๊คว่าไงอ่ะ
ได้อยู่ค่ะหนุ่มเหนือสวัสดีเจ้า
เห็นไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
ค่ะแล้วก็เจอสาวขอนแก่นไงบ้างคะ
ก็ ไม่มีปัญหานะครับน้องเขาน่ารักดีน้องเขาแบบเป็นกันเองครับ
ค่ะ
อ่า
ตลกด้วยป่ะคะ
นิดหน่อย
เป็นไงคะได้ฟังเนื้อเพลงในฐานะถ้าเป็นคนฟังรู้สึกไงกับเพลงนี้บ้างคะ
ก็เป็นเพลงที่เศร้าๆแต่แบบ เป็นเพลงแบบล่องลอยแบบ
ค่ะ
ดูเหมือนเราล่องลอยไปในอากาศอะไรอย่างนี้เลยครับ
ค่ะอืม
อืมใช่
ครับ
เพ้อเพ้อ
เพ้อเพ้อประมาณนั้น
ค่ะทำไมต้องเพ้อคะน้องเนส
ก็เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเราไงคะแต่ว่ายังรักกันอยู่แต่ว่าเหมือนเขาไม่มีภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็นึกถึงเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา
ค่ะอืม อ่า ค่ะอืม
ใช่แล้วก็กลับมาเจอที่เก่าๆความทรงจำดีที่มีให้กันเนี่ยก็นึกถึงเขาเป็นภาพขึ้นมาอื
อ่า เออเป็นภาพไบรท์ป่ะคะหรือว่า
ม แน่พี่แจ๊ค
<laughs> ชงชงมากชงแบบ
คนละคนละ
เออ
ไม่ก็เป็นภาพนี่แหละของพระเอกนางเอก
เออ ค่ะ
MV
เออ
ใช่
ค่ะ
จิแน่
จริงนะเปล่า
ชงด้วย
ยอมค่ะ
เขินไหมคะเวลาเล่นกุ๊กกิ๊กกันนะคะ
ก็เขินนะครับเพราะว่าผมก็ มาใหม่เนาะ
ค่ะน้องใหม่เหมือนกัน
ครับน้องใหม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็ช่วยๆกัน
อ่า
ครับผม
เนสเปิดซิงเลยนะเนี่ย
โอ้ย
พระเอก
เด็กก็ครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า
ใช่ตื่นเต้นค่ะแบบ
เออ เขิน
เขินสิแม่เพิ่งมาเจอวันนี้ไงคะไม่รู้จะทำตัวไงแต่พี่เขาเป็นกันเองก็โอเคช่วยพี่เขาช่วยในการแบบแสดงเยอะค่ะใช่
อ่าอ่า อ่า ค่ะ อืมค่ะนั่นก็คือว่าก็ติดตามดู MV นี้ได้เนาะอืม
ถูกต้องค่ะยังไงก็ต้องฝากสำหรับซิงเกิลแรกนะคะแล้วก็ MV ของเนสนะคะกับเพลงแห่งหัวใจค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกับ
ค่ะ
นางเอก MV คนนี้แล้วก็พระเอก MV คนนี้นะคะ
ครับผมค่ะดาวน์โหลดหน่อยค่ะขายของหน่อย
ใช่ค่ะก็สำหรับใครนะคะอยากจะมีเพลงเพราะนี้นะคะเก็บไว้ก็สามารถเข้าไปได้ที่
ค่ะ
www.truemusic.com นะคะแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมีเสียงรอสายเพราะๆนะคะก็ถ้าใช้ระบบ True Move ค่ะก็โทรไปได้ที่24ตัวนะคะแล้วก็โทรออกแล้วก็บอกโอเปอเรเตอร์ว่าอยากได้เสียงรอสายเพราะเพลงแห่งหัวใจของ Nest AF9 เท่านั้นก็จะได้เพลงเพราะประดับมือถือแล้วค่ะ
ค่ะอ่ะมะนาวขายของให้น้องเนสหน่อยนะคะ
ก็ขอฝากเพลงของน้องด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ
พูดไม่ค่อยเก่งเนาะ
ใช่
ครับ
อย่างนี้
<laughs>
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เหมาะสมกันอยู่นะ
ค่ะ
อืม ตอนนี้เราสัมภาษณ์บนเตียงเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะนุ่มดีไหมคะเอออย่าเพิ่งนอนโอเคยัง
นอน หมอ แต่ชุดหนูนี่เจ้าหญิงมาก
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ธีมวันนี้สีขาวเป็นความรักที่บริสุทธิ์ครับดูจากดูหน้าซีดจ้ะไม่ใช่เป็นแต่งแนวใสๆ
อ่า ค่ะ อ่า อ๋อ เกาหลีเกาหลีเกาหลีค่ะอืมค่ะรู้สึกไงบ้างคะได้มาเล่น
ถูกต้องค่ะใช่
MV เป็นการแสดงเหมือนแบบจริงจังครั้งแรกของเราเป็นเรื่องเป็นราวอะนะอืม
โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวก็ถือว่า
ค่ะ
ยากอยู่นะคะใช่เพราะว่ามันต้องใช้ feel อารมณ์จริงๆ
ค่ะ
ต้องสัมผัสจริงต้องมองหน้าห้ามเขินห้ามอายต้องคิดว่ารักกันประมาณ
อ่า
7-8 ปีแล้ว
จริงเหรอ
ซึ่งมันก็ยากพอสมควร
ชีวิตจริงมีไหมครับ7-8 ปีจะ
โอ้ยัง
โอ้เด็กอยู่เลยเนาะ
เนาะใช่ไหมแล้วพี่แจ็คล่ะ
อืม อืมไม่มีละสิ
ไอ้นั่นนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะถ้าจะแซวว่านี่นอกใจไบรท์เหรอคะเนี่ย
อะไรไม่ใช่นี่มันคือการทำงานค่ะไบรท์เขาก็มีนางเอก MV ของเขาแล้วเหมือนกันไม่ใช่
เห็นไหมเขานอกใจเราก่อน
คือการทำงานเป็นเพื่อนกันใช่ก็แซวๆกันเล่น
อ่า ค่ะแฟนคลับเชียร์ว่าทำไมไม่เอาไบรท์มาเล่น
จ้า
MV ด้วย
โอ้ซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะที่จะ
เฮ็ดทำไมล่ะคะนะ
ก็คือเขาเป็นนักร้องเหมือนกันคงไม่เหมาะสมที่จะมาเป็นพระเอก MV ให้กับเนสใช่ไหมคะใช่อะไรอย่างงี้
หรือว่าเขินกันคะถ้าสมมติเล่นจริง
ไม่เขินถ้าจะมาเล่นจริงก็ไม่เขินแต่ว่าซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีแหละ
ๆอ๋อหมายถึงว่าเล่น MV ไม่ได้หรือว่าเป็นแฟนกันไม่ได้ค่ะ
เล่น MV ไม่ได้
แต่เป็นแฟนกันได้
อันนี้ไม่รู้เป็นเพื่อนกันอยู่ตอนนี้
<laughs> แซว แซวสักหน่อยค่ะค่ะถามถึงไบรท์
จ้า
ทราบว่าตอนนี้ เป็นผ่าปันคุดนิดนึง
อ๋อใช่ก็ไปถอนแขวนั่นเอง
แมนค่ะแคล
แมนค่ะ
ใหญ่
ใช่ก็หน้าบวมไปนิดนึงเพราะว่าถอนฟันคุดค่ะเพื่อเตรียมจัดฟัน
เออค่ะ อืม
เขาจะฟันเข้าแล้วนะคะควรดีใจจุดพลุฉลองกับวิชเวทเอื้อมพลค่ะ
<laughs> เป็นเพราะเนสไปแซวเขาบ่อยปะคะ
ไม่จริง เขาควรจัดไหมล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาวางแผนตั้งแต่ตอนก่อนเข้าบ้านแล้วแหละใช่แล้วก็พอเข้าประกวดเขาก็ยังไม่จัดไงแล้วพอออกมาก็มาจัดนี่แหละถูกต้องตามประเพณีแล้ว
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ พี่หวั่นใจว่าถ้าหล่อกว่าเดิมแล้วเนี่ยทำไงล่ะคะสาวมาเต็มทำไงเนี่ยพี่ช่วยไม่ได้นะเนี่ย
ก็ เนทก็จะช่วยพิจารณาช่วยเพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อช่วยเลือกให้
ใช่ช่วยเลือกให้
ทิ้งไปทิ้งไป
ไม่ใช่ใครดีก็แนะนำเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่มีอะไรก็ปรึกษากันได้ตลอด
ค่ะอืม อ๋อค่ะจะมีร่วมงานกับไบรท์ไหมคะไบรท์เนส
ก็เดี๋ยวก็มีงาน
ค่ะ
ปีหน้าค่ะก็จะมีการไปเที่ยวหัวหินกับดาราเดลี่ไง
ฮะ อ๋อนึกว่าไปสวีทกัน
ไม่ใช่เป็นงานใช่ส่วนมากก็จะเป็นงานร่วมกันนี่แหละค่ะก็จะมีมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืมค่ะล่าสุดก็ไปเดินแบบตัวเองก็ไปเดินแบบนี่
ใช่ ใช่ค่ะไปเดินแบบก็ขอบคุณนะคะขอบคุณก่อนเลยแล้วกันสำหรับ
ค่ะ
พี่ฮาน่าฮิวโก้ใช่ที่ให้โอกาสเนสนะคะแล้วก็พี่กุ้งคูนิต้าด้วยที่ให้โอกาสเนสได้ไป
อ๋อ ค่ะ
เรียนรู้
เปิดคลินิก
ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่เลยกับการเดินแบบไปเจอมีแต่รุ่นสูงๆเนสก็ถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาจะให้เนสเดินจริงๆหรอเนสเป็น size mini นะตัวเล็กที่สุดจริงๆแต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรอยากจะมีหลายแบบบ้าง
อ่า อ่า
ใช่ก็เลยได้รับโอกาสพิเศษนั้นดีใจมากค่ะ
ค่ะก็ซ้อมไปนะคะส่วนไบรท์ก็แบบเขาก็ไปเดินแบบเหมือนกันนะ
ใช่เขาก็ไปเดินแบบ
หัวหินเลยเขาน่ะ
ใช่เขาโกอินเตอร์
ทำผมกระบังใหญ่จ้ะ
ใช่หล่อไหม
อืม รออยู่
<laughs>
เมาส์ไป
จะ
ค่ะเอาฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะหลายคนอยากจะฟินกับ
ค่ะ
MV นี้หลายคนก็รอแบบว่าไบรท์เนสเจอกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เอาไว้เดี๋ยวฝากสำหรับ MV นี้ก่อนละกันค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้มาถ่าย
ค่ะอืม
MV ครั้งแรกนะคะกับซิงเกิลแรกของเนสเลยกับเพลงแห่งหัวใจค่ะวันนี้ก็เต็มที่มากนะคะทำให้ดีที่สุดเลยกับ MV ตัวแรกนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยชื่นชอบด้วยละกันแล้วก็ฝากไว้ในดวงใจน้อยๆของทุกคนแล้วเป็นกำลังใจให้เนสตลอดไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนไบรท์เนสก็ติดตามดูแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะติดตามดูว่าจะมีงานอะไรออกมานะคะไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ
ค่ะ แต่ตอนนี้พี่ขอไปหามะนาวก่อนนะคะ
อ๋อโอเค
ก็ไหนๆก็หนูไม่เอาแล้วนี่
ได้
อืม
ได้
จิกหมอนทำไมอะ
ไม่ได้จิกดูมือ
แซวเล่น
เรียบร้อยเหมือนผ้าขาว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เมาส์มอย